ไหนๆก็ไหนๆมาดันปีกและดันปีกใหม่ละไม่เคยทำคลิปลง ไม่เคยทำคลิปสอนลงดันปีกเลย อ่ะเรามาสอนลงเลยแล้วกันนะฮะ สำหรับดันปีกใหม่เข้ามาเนี่ยเราจะเจอบอสก่อนเลยก็กระซวกมันซะให้เรียบร้อยนะฮะ เรากระซวกกับมันก่อนเลย พี ซี ไม่มียืนเปิดร้านขายของแล้วเหรอครับมีครับอยู่แนวหนึ่งกับสองครับ ส่วนใหญ่จะอยู่แนวหนึ่งกับสองซะมากกว่า แนวทั่วไปไม่ค่อยมีครับ อ่ะเปิดมากระซวกกระซวกอย่างเดียวนะฮะ เรียบร้อย ไปต่อ โอเคมาตรงนี้จะเป็นการเคลียร์มอนหมู่นะครับอันนี้ระวังนิดนึงนะตรงนี้จะแอบแรงนะจ๊ะ วิธีการเดินก็ไม่มีอะไรมากครับเดินถอยหลังเป็นหลักนะเดินถอยหลังเป็นหลัก แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆรวมมาเรื่อยๆเรื่อยๆสักประมาณนึงแล้วก็เดินเข้าสวน เดินสวนเข้าไปแล้วตีได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ตรงนี้สำหรับดันปีกใหม่ที่ใครใครที่ลงไหวนะฮะอันนี้เป็นจุดเก็บเวลอีกหนึ่งจุดชั้นดีนะ ใครถ้าคือถ้าจะให้ดีกด อี เอ็กซ์ พี ถั่วกดถั่ว อี พี ด้วยก็จะดี นะครับผมเพราะสังเกตว่าก่อนตีถึงเนี่ยได้เป็นร้อยนะฮะอ่ะพอถึงเคลียร์มอนเสร็จปุ๊บนี่บอสจะเกิดมาให้เราเดินเฉียงจากตรงกลางนี้นิดนึงฝั่งไหนก็ได้ตามแต่สะดวกแต่ก่อนจะชอบเอียงขวามากกว่าก็เอามาทางขวาหน่อยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆครับพอตีไปสักพักเดี๋ยวจะมีดาบปักลงมาที่ตรงกลางตรงนี้พอดี ถ้าเรายืนตรงกลางเนี่ยโดนหัวแตกนะอ่ะเดี๋ยวผมยืนกลางให้ดูก็ได้อ่ะนี่ยืนตรงกลางแม่งเลยอ่ะ ไวเลดิกไม่กดนะตายคือตายนะฮะ คือคุณไม่ซีเรียสอยู่แล้วไง ยืนยันดาบเป็นคำพิพากษาโอเคดาบปักมาแล้วนะฮะอ้าวเมื่อกี้ไม่ทันสังเกต ดาบปักมาแล้วใช่ไหมแล้วก็ตีไปเนี่ยระหว่างที่ดาบปักลงมาเนี่ยเราจะตีบอสไม่เข้านะครับ เราต้องตีดาบให้แตกก่อนนะแต่ก็อย่างที่เห็นครับคือเรากดตีบอสไปรัวๆเดี๋ยวดาบมันก็โดนชิ่งไปด้วยฮะแล้วพอระเบิดก็ก็ระวังให้ดีแล้วกันนะครับผมคือไม่งั้นโอกาสแตกก็สูงนะ เสร็จแล้วตรงนี้จะเคลียร์มอนเพื่อเอา อี พี ก็ได้ครับผมหรือถ้าจะไม่เคลียร์ก็ตีประตูตีกล่องแล้วก็ไปห้องต่อไปเลยอันนี้ยืนชนต้นไม้ทีนึงครับผมให้มอนด้านหลังวิ่งออกมาแล้วก็เดินถอยหลังออกมานะครับแต่ตรงนี้ก็จะมีอุบัติเหตุนิดนึงก็คือไอตัวด้านหลังก็จะตามมาด้วยก็เคลียร์ไปเป็นจุดๆไปก่อนนะฮะ เสร็จแล้วอาจะเอียงซ้ายเอียงขวาก็แล้วแต่เอียงซ้ายเอียงขวาเพื่ออะไรเพื่อที่จะรวบมอนครับผม นี่เราจะรวบมอนอย่างนี้มานะ อ่าแบทหมดพอดีกูลืมต่อขอโทษ อ่าไม่เป็นไรเนี่ยแต่ก็เราก็จะได้ประมาณนึงแล้วอาจจะไม่กระจุกแต่ก็เป็นแถวอยู่ก็เคลียร์ได้เลยครับผม เอาดีๆเอียงซ้ายป่าฮั่นแน่ รู้มากกับเราอะ <laughs> ทำทรงเหมือนเคยเห็นนะพี่นะ อย่าบอกนะว่าพี่เคยเห็นน่ะ เฮ้ย อาบอบนวดก็ไม่เคยไปเนี่ย พี่ไปก็ไปเห็นผมตอนไหนวะเนี่ย เอาดีๆนะ เอียงซ้ายไม่ยายรักฮะ เราก็รู้ไปซะทั่วเลยนะคุณปฏิภูมินะ ด้านปีกใหม่อยากได้จุดยืนครับได้ได้นี่กำลังบอกอยู่อ่ะเอ้าแล้วเมื่อกี้ลืมบอก อ่ะไม่เป็นไร คือหลักๆตรงเมื่อกี้มันจะมีมันเอาง่ายๆคือพอเราตีกล่องใช่ไหมมันจะ monster จะขึ้นเป็นปีกปีกซ้ายกับปีกขวาเราจะเคลียร์ตรงกลางก่อนก็ได้หรือเราจะโยกไปอีกทิศหนึ่งคือ ให้เราโยกไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งแต่ให้โยกเป็นส่วนปลายเพื่อที่ว่าอีกฝั่งเนี่ยมันจะตามมาประกบพอดีครับผมแค่นั้นเลยไม่มีอะไรมากสำหรับตรงนี้ สำหรับเว็บนี้เดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมไปบอกรอบหน้าแล้วกันเมื่อกี้มัวแต่เมาส์เพลินไปหน่อยขอโทษที อ่ะแล้วพอเบิร์ดบอสเกิดก็อ่ะเคลียร์ไปนะครับเคลียร์เสร็จตีกล่องฮะตีกล่องเข้า warp เสร็จแล้วมันจะมีตัวหนึ่งเกิดตรงนี้นะครับแล้วก็ตีไปก่อน โอเค พอตีเสร็จแล้วปุ๊บนี่เรามาตรงนี้นี่ยืนแค่ตรงนี้ฮะแค่ตรงนี้เลย มอนชุดแรกกับชุดสองมันจะเกิดมาตรงนี้จะเหมือนกับดันปีกเก่าก็คือ Holy Holy Wild Hill เราต้องเคลียร์ไอ้พวกนี้ให้หมดก่อนถึงจะเกิดบอสนั่นเองนะครับ เนี่ยแค่นี้เลย เคลียร์ไปเรื่อยๆฮะไม่มีอะไรมากเคลียร์เคลียร์อย่างเดียว สังเกตว่า อี พี ก่อนตีได้ทีเนี่ยเกือบร้อยนะ ร้อยบ้างสองร้อยบ้างแต่คือได้ อี พี เยอะมาก โอเค หมดเรียบร้อยครับเสร็จแล้วให้มาตรงกลางนะครับ มาตรงกลางพอบอสเกิดแทงเข่าเล็กน้อยนะครับแล้วตีไปเรื่อยๆตรงนี้จะ burst damage เลยก็ได้นะครับ แต่หลักๆที่เรายืนอย่างนี้เพื่อที่จะรวมมอนและเพื่อเคลียร์มอนเรื่อยๆถามว่าเคลียร์ไปมันมีอะไรเหรอพี่เปล่าไม่มีอะไรครับผมเอา อี พี เฉยๆนะ แค่นั้นเลยไม่มีอะไรมากครับเห็นไหมมันก็จะเคลียร์ได้เยอะ เอ๊มันก็จะเคลียร์ได้แบบโอ้กระจุกเริ่มอะเริ่มเบิ่มเบิ่มเลยเดียวเสร็จแล้วสังเกตว่าระวังหลังตัวสอดแม่งเสือกเป็นสีดำซึ่งไม่รู้มึงจะทำมาทำหาอะไร เนี่ยพอจังหวะนี้เห็นไหมมันจะมีไอ้หัวแดงๆเนี่ยเดินมาตุ้ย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 เนี่ยอย่าให้มันเข้าใกล้เรานะครับผมเราต้องเคลียร์มันก่อนที่มันจะเข้าใกล้นะแต่สมมติว่าเอ้ยแบบไอ้พี่ผมตีเพลินมาแต่เมาส์กับเพื่อนเพลินอะไรเงี้ยถ้ามันเข้าใกล้เป็นยังไง บุ้ม เนี่ยแม่งเป็นอย่างเงี้ยก็สู้กูทีเดียวตายเลย เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะระวังให้ดีถามว่ามันจะมีระลอกสองไหมมาลองดูกัน แต่ตามปกติมันน่าจะมีระลอกสองนะ ไม่รู้ว่าแม่งชาร์จอยู่หรือว่าไง warning warning แล้ว warning ของไอ้ตัวใหญ่หรือ warning ของไอ้นี่ ยังไง ยังไงลูก ยังไงลูก รอบสองไหมรอบสองได้นะ ได้นะรอบสองได้นะ สองบ่อสู สองบ่อ รอบสองบ่อสักนิดนะอ่ะไม่รอบสองกูเอาแม่งเลยแล้วกัน <laughs> แค่นั้นครับสำหรับการลงดันปีกนะแค่นี้เลย แล้วตีไปอือ elixir มาสามล้านเบาๆก็เสร็จไปแต่ถ้าใครลงต่อก็ถ้าเป็น Blader ก็ต่ออไปเลยนะครับไม่ต้องถอนนะ กดเข้าดันทันทีแล้วจี้มันเลยครับผมนี่ก็จะใช้แบทได้โดยไม่ต้องรีใหม่นั่นเองนะ ผมที่ตายบอสท้ายนะฮะตัวนี้อ่า ดันนี้ตัวแตกตลอดตัวระเบิดใช่ใช่ใช่ ตัวเปิดคอนเสิร์ตจ้าชิงจ้า เราก็ไปจำมาทั้งหมดนะนะ หัวจะปวดจะจริงใช่ มาเหมือนเดิมครับผมตรงนี้ยืนตรงกลางถอนแบทใช้แบทสาม แล้วเดินถอยหลังแค่นั้นเลย อันนี้ก็เดี๋ยวกดยงกดยานิดนิดหน่อยหน่อยไปให้มันแรงๆขึ้นอีกสักนิดนึง อ่ะแล้วก็โยกลงมาอีกนิดนึงให้มันปั้นให้มันปั้นสวยๆหน่อย โอเคอ๋อเฮลิลี่เซิร์ชเปิดแล้วนี่ว่า ก็สวยดีครับก็สวยดีครับ สังเกตว่าตรงนี้ผมจะตีได้เยอะมากนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเสียตังค์เพื่อที่จะไปอัพปีกให้มันเป็นเลเวลเก้าสิบเลยเนี่ยดีไหม กำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่ ว่าถ้าปั้นให้มันเลเวลเก้าสิบเลยข้อดีใหญ่ๆเลยนะเราจะปลดอันนี้ฮะเราจะปลดอันนี้อ่าไม่ใช่อันนี้ผมจะปลดจากเกาะอันนี้ ผมจะเกาะปลดจากเกาะช่องอ่ารูที่สี่เอาเฮียแม่งเวลร้อยอีก ประตูไวมากคืออันเนี้ยมันจะได้คีดาสิบหกเปอร์ซึ่งมันจะแรงกว่าจากเกาะสิบห้าเราต้องการสิ่งนี้ส่วนอันเนี้ยมัน กลางๆว่ะไม่ชัวร์มากต้องลองดูอีกทีนึง กลาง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  จุดยืนรู้แล้วครับต่อไปขอจุดนอนหน่อยโอ้อยากนอนตรงไหนนอนได้เลยฮะอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย จุดนอนก็จะมาถามว่าเอาจุดนอนเท่าไหร่ฮะพันห้าหรือสองพันห้าดีกว่า อยากนอนแบบสบายสบายหรือแบบนอนแบบเพลินๆครับผม เลือกมาเลยดีกว่าจังหวะเนี้ย เลือกมา อยากนอนแบบสบายๆหรือนอนแบบไหนดีครับผม เลือกมาเลย อยากอยากขึ้นเดี่ยวหรืออยากขึ้นคู่หรือคู่ไม่พอขอขึ้นขี้ดี หรือถ้าขี้ไม่พอสุกี้ไหมครับจังหวะนี้ อ่ะ ก่อนจะไปขึ้นขี้ดีมาตรงนี้หน่อยนะครับผมพอเราตีกล่องใช่ไหมนี่เราพุ่งเข้าไปเราพุ่งเราพุ่งไปปลายทางเลย ฝั่งไหนก็ได้แล้วแต่นะครับมอนอีกฝั่งเนี่ยมันก็จะรวบมาทันทีนะ แล้วเราก็ค่อยๆเก็บไปทีละชั้นทีละชั้นนะครับพยายามตีแต่ละรอบนี้ให้มันโดนเยอะที่สุดนะ เคลียร์เป็นละลอกละลอกไปนะครับ นี่มันก็จะออกมาสวยอย่างนี้เลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ ถึงแม้จะเหลือสองแต่ก็บอกเลยว่าพยองไม่แพ้กันอะไรครับนั่น <laughs> นึกจะพูดก็พูดอ่ะเนาะนะ โอเค เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับก่อนสวัสดีพี่บิ๊กจ้า ไม่ใช่เอาไม่ใช่เหรอ ไอเราก็ตกใจไงนึกว่าจะให้แนะนำที่นอนแบบไหนก็บอกไม่ถูก ไอที่เราฟังฟังเขามาก็ฟังเขาเราก็ฟังแต่อย่างนี้มาซะด้วยอะสิ ไมเนซ่าแอมเบอร์ชามบวกหกอ้าไม่ดี บวกหกต่างกับบวกห้าแค่ แปลงแบต แบบชาอ่าใช้นานขึ้นอีกสองวิเอง ซึ่งถ้าเทียบกับราคาก็โดดชิบหายนะ ราคาโดดมากเดี๋ยวนี้ ราคาโดดจริงๆโดดจัดเลยอะ โอเคมาฮะจุดยืนเดิม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นี่สังเกตว่าก่อนแทบไม่ได้ลงดันอื่นนอกจากดันปีกนะ อี พี ก็ขึ้นกระฉูดนะฮะ อันนี้รอบที่สองแล้วนะ อันนี้รอบที่สองรอบที่สองแล้ว นี่รอบที่สองแล้ว อ่า อ่าโอเค มารวมบอสต่อ สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีนะครับผมหากไม่เป็นการรบกวนนะทุกคนฝากกดไลค์ให้เป็นกำลังใจกับกรหน่อยนะฮะ ฝากหน่อยนะครับฝากหน่อยนะฮะ ฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย สี่สิบหกวิมายั่งมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว ระวังให้ดีฮะระวังให้ดีไอตัวการมันมาแล้ว ระวังให้ดีระวังให้ดี Blader เลข ซี พี สองล้าน Blader เลข ซี พี สองล้านลง map พาร์ทบูทห้าไหวไหมครับเพิ่งหัดเล่นฮะ ซี พี สองล้าน ซี พี ไม่มีเอา เค เอฟ ซี ไปก่อนได้ไหม อะไรอ่ะเราอ่ะ กดไลค์ฝั่งขวามือใช่ไหมได้พี่จำไว้นะ จำไว้นะจำไว้เอ้ยมาแล้วเม็ดแรกมาแล้ว อ่ะทรงนี้หกรอบนะฮะไปไปซื้อเลยแล้วกัน